ตอนนี้เราก็เริ่มสวนขึ้นได้นิดนึงแล้วเนาะ <sighs> ซับตารถออกบ่ได้เลยแห้งแห้งเบิดนะตา เต็มแล้วฝนกับผู้ที่ตกใส่ครับ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า ก่อนยืมก่อน ไปนะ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 
ดินเฮาก็ไปเอาเทิงภูเนาะแคมภู บรรยากาศ ฝนหากระเซ้าทุกคนเลย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องบ่ทิ้ง Channel คือเก่าพี่น้องเนาะ ว่าสิไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่งไปตัดหญ้าอยู่สวนเลยบ่ได้ถ่ายทุกคนเลย ผิดหวัง เพราะว่า รถเข้าค่าแต่ก็มันตันทางเราเนาะเลยไปบ่ได้ นี่บ่ทิ้งก็สิไปเอาดินเนาะ เอาดินมาหายธงนี่เด้ สิถ่ายทุกคนเบิ่ง มันยังหลายอยู่ยังอีกแถวตัวนี้ เบอร์นี้บ่ทิ้งใส่แล้วล่ะใส่เบี้ยมันแล้ว เข้าไปที่ชิด ตัวนี้เบี้ยกาแฟตัวเรือเราปลูกปีนี้เนาะ ห่างหายกันไปโดนทุกคนเลยบัดนี้บ่ทิ้งสิกลับมาจริงจังคืนนะบัดนี้ สิเอามันได้ซะเงินฮะสิคว้าให้มันได้ซะ <laughs> เงินอยู่เทิงอากาศแต่บ่มีปัญญาเอาทุกคนเลย สตาร์ทเลย แล้วเขาก็พูแห้งเลย ไมตี้เอ็ก รุ่นเก่าล่าสุดแต่ว่าใส่ดีนะทุกคนเนาะ สิขี่ไปเอาเบื้องพุ่นพุ่นโค้งพุ่นเลย เสียงกระดังขนาดท่อแตกทุกคนเลยโอ้ย ท่อหัก ซื้อได้กุ้ยอุ้ย เกือบเกาะ ไปเลยเลยเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยพอแล้วพอแล้ว อันนี้ขั้นตัวนั้นแหละทุกคน ตัว ค่าแหละ ค่าแหละกะเฮาไปสวนบ่ได้เนาะ อู้ ไปเลย โหดขนาดเลย บ่โหดเถอะวะ โอ้ โอ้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  เส้นทางโอ้ยประมาณ เอาไปยังว่าทางนี้วะ นี่เด้คันนี้ล่ะตัวค่าแล้วก็เฮาก็ไปสวนบ่ได้เนาะ นี่เด้ คนขี้กา ค่าแล้วก็อยู่จึกกันเลย เส้นทางบ้านบ่ทิ้งก็จะประมาณนี้เนาะ เริ่มไปบ่ได้แล้วทุกคนเอ้ยจะน้อยนี่ บ่ฮู้ว่าได้ยินหรือบ่เนาะบ่ทิ้งเว้านี่ เพราะว่าเสียงมันสะท้อนกันกับอันนั้น จะได้ประมาณอยู่สองรถทุกคนเอ้ยพอดี วันนี้บอลเข้ามาถิ่มขี้กันเนาะ เขาว่าบ่ให้ถิ่มแต่เขาก็ยังถิ่มทุกคนเลย มาเที่ยงว่าเฮ็ดปวกไก่อยู่เทิงภูนั่นแหละหน่วยนั้นเนาะทุกคน
โอ้ยมาเท่
เออ ทางไม้แห้ง พอแล้วพอแล้ว โอ้ คุแห้งบ่ได้บ่ได้ใช้รถคันนี้ดนแหละคุเบิดอะ นอดิน เสียวประมาณนี้
โอ้โหบ่ขึ้นดอกเว้ย
ขึ้นขึ้น ถอยขึ้นมาแล้วก็ทางลงไปเลยเรียบร้อย
ไปบ่ดีบ่มา
บ่นะ บ่อยู่พุ่นบ่
บ่ดินโอเคอยู่
<laughs> สปโปว่านี่ต่อตอดเบิ่งหะ เพิ่งตอด
ยังหน่อยหนึ่งยังหน่อยหนึ่ง
อืม
บาเบ้
<laughs> เอื้ออะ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 
ผมมีต่อที่เว้ย
เดี๋ยวจะนอนมาทิ้งท้ายทุกคนเบิ่งใหม่เนาะ ตอนนี้เราก็เริ่มสวนขึ้นได้นิดนึงแล้วเนาะ <sighs> เกือบหัวใจเราเป็นวิน เมื่อยทุกคนเลย มีเงินเบิกซื้อเอา ได้บ่หมูไหม คนเบิ่ง มันฮ้อนแดดร้ายเลยบ่จากตั้งอยู่ ใส่ส่วนใส่ส่วนใส่ส่วนใส่โจกมันอันตราย ใส่ส่วนตลอดให้หลาย ลูกหลานช่วยเฮาต้องใส่ส่วน เอาจะได้ มีสารอาหารเนี่ยเบิ่งไปจ้ะจ้ะ น่าจะรุมมันส่วนนี้ก็ได้นะ พยายามเคลียร์อีเถอะฮะ ทุกวันนะ หมูไปจอมฮะ จะเอามันได้เต็มรถเนาะทุกคน ตัวคนดิน บ่ทิ้งสิเฮ็ดงานก่อนเด้อครับ มื้อนี้ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจเด้อฝากเบิ่งโฆษณาเนาะทุกคนเนาะเวลามันเด้งเนาะฝากสนับสนุนแหน่ บ่ทิ้งก็ลืมแล้ววิธีการเว้าบัดนี้
มันก็ปล่อยรถมา
เคลียร์เคลียร์ฮะเคลียร์ออกที่
ตกบ่
อะไร
ตกตก
มื้อนี้เราจะเอาซองหอมเนาะทุกคนเนาะ ซับตารถออกบ่ได้เด้อแฮ่งแฮ่งเบิดล่ะตามัน บรรยากาศบ่ทิ้งก็บ้านบ่ทิ้งก็มืดๆเนาะ ฝนสิตกมาแล้วพู้น เมืองปากซองแดนหนาว ร้อนทุกคนเอ้ย บ่หนาวคือซื่อซ้ำ ตอนนี้ก็ได้รถที่หนึ่งแล้วทุกคน เต็มแล้วฝนก็พอดีตกใส่ซ้ำ เฮาก็สิเมื่อเอาลงตัวนี้แล้วก็สิเอามาอีกมาเอาอีกเทื่อหนึ่งเนาะเมื่อยทุกคนเอ้ย <sighs> อ้ายสูบบุหรี่ไว้มื้อนี้เว้ย
ได้ก็ปัดเลยโอ้เป็นเสียเลย
พยายามบ่ให้เหยียบอีนไปเนาะทุกคนเนาะพ้อกันอยู่เรือนเนาะสิเอาสามสามรถเนาะคันบ่ได้อีหลีก็สองรถพอ
ได้นะสามโดดสามครับ
อ่า
บ่ได้หายนะ
เออมีแต่
ยาวไปซื้อ
ขุดอย่างเดียวไป
โอ้โทษทัดทุกคนเลย
นี่ตอนนี้ก็มาฮอดสวนเออฮอดบ้านที่ฮอดเรือนที่เรียบร้อยแล้วทุกคนจะใส่ตัวเก่าแล้วเถิกเถิกหยุดหยุดหยุดโอ้ถอยรถจะบ่เสียนจังดีเว้ยคนละบ่อนกัน
ดี
พอดีซะ <laughs> มันถึกไม้อันนั้นถึกเหล็กอันนั้นติเฮ้ยมาพี่พี่ตั้งพี่พี่สมที่มึงว่าอีหลีเนาะถอยรถบ่เสียนเนาะฮะพอแล้วพอแล้วพอแล้วโยู่เข้าไปติ
ว่าก็ต่ำต่ำอีก
กูสิตัดออกก่อน
ตาดอก
บ่บัดใส่จักจอดเอากูยังอยากกูยังสิใส่ผ้าอันนั้นอีกผ้ากันแสงอีกโอ้ยาวผีอีกนะเว้ย
บ่ถือเลยพี่เลย
เอาแล้วกูบอกมึงถอยมึงไปถอยยังไปเบิ่ง
บ่ได้หายผม อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ไม้นี่ก็หนักหนักนะโอ้หลายนาทีขนาดพอดีนะเอาลงเลยโลดจะน้อยจะยับไปอีกแต่เห็นยาวๆไปพี่ยากพอประกันได้เอาขึ้นเอาลง
จนสิบสองสิบสามนาทีแล้ว
ตอนนี้เขาก็เอารถที่สองแล้วทุกคนเนาะบ่ได้ไปถ่ายตอนเอาเพราะว่าเขาถ่ายแล้วนะมันก็แบบเดียวแหละมีแต่สิเอาลงนี่ยับไปไกลแต่นิดนึงเอาลงนี่ก็ยากก็พอประกันครับเอาขึ้นทุกคนโอ้ยคลิปนี้จะยาวเนี่ยเนาะแต่กะก็ได้บ่ทิ้งท้ายทงแต่ก็สิถ่ายทุกคน
ทิ้ง
บ่ได้เรื่องสองนาทีนี่ว่าทิ้งท้ายทงกาแฟนะเว้าเองถ่ายเองรถแอบเอง
นี่คือธงตัวนี้ยังบ่มีเนาะเขายังบ่ได้ปลูกแต่ก็บ่ยังแถวนั้นก็ยังบ่ได้ปลูกนะแถวนี้มีจะมีแถวนี้คันบ่มี
ถ่ายเนาะถ่าย
<laughs> นี่มันกกกาแฟ
แอบเว้าเอง
นี่มันกกกาแฟอ่ะ อิงบ่าวทิ
บ่ทิ้งทายได้แต่สองพันนะยามมาที่กล่องปิ้นมา ยามมาใกล้ๆคือจะหาแต่ว่า
อืม
บ่ทิ้งทายหายตัวนั้นฮะปิ้นไป ได้สองพัน สองพันปลายเนาะสองพันเบี้ยแล้ว ยังสิเฮ็ดแถวตัวนี้อีกยามสิมา แถวตัวนี้
ฮะ แถว
เออ
แถวตัวทางกลาง
ตัวมีตัวบ่ทันบ่ยามถ่ายย่างไปแล้วก็ยาวฮอดพีเลยนี่ทุกคนพี่ ยาวฮอดพีแล้ว
ตัวมา ยัง
บินมาบัดนี้
ต่อมาเลย
บ่ฮู้ว่ามื้อใดสิแล้วเนาะเพราะว่าเวียกหลายแรงทุกคนเอ้ย บ่ทิ้งสิถ่ายทุกมื้อเนาะบัดนี้เนาะสิเก็บกำบรรยากาศแล้วก็ อัปเดต ทุกวันให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่า อาชีพชาวสวนเฮ็ดจั่งใดเป็นจั่งใดอาชีพแบบ คนทางใต้หั้นน่ะคนทางใต้ใต้สุดเมืองปากช่องแขวงจำปาสัก ใช้คูณหนึ่งธรรมดา
คูณหนึ่งเนาะ
อ่า
คูณหนึ่งดูกัน
ดินเราก็ไปเอาเทิงภูเนาะแคมภู
ผู้ทั้งหน้านะผู้ใหญ่ๆ
บ่อนเรา หาเห็ดปวก คลิปหว่างสองมื้อที่แล้วเนาะ บรรยากาศหนาวแรงทุกคนเลย ฝนตกแท้ตกว่า ความเช้าตัดหญ้าจักมื้อใดสิแล้วเนาะ ยับรถไปก่อนปานนึง หายเลย
นี่คือดี สองรถ
เออถ่ายก่อนอยู่หั่นแล้วก็ใส่ศูนย์จุดห้าปิดมาเบิ่ง ใส่ศูนย์จุดห้า อาชีพเสริมเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็เฮ็ดปลูกเองนำเฮ็ดขายนำ พอได้ ใช้ซื้อปุ๋ยเนาะแต่ละปี ประมาณอยู่หมื่นปลายทุกคนเอ้ย เฮ็ดห้าพันเบี้ยได้อยู่ประมาณหมื่นปลาย <laughs> บ่คุ้มคุ้มอยู่บ่ค่าแรงค่าเมื่อยนี่ คน ฝนตกเส้นทางก็เปื้อน คือสวนเฮือเนาะทุกคนคือพายเรือ ฮะ เอาอีกแล้วเว้ย
ยังทันได้ขาด
เอาซ้ำมึงสิให้ปลูกเองเข้าปีหน้าน่ะ พ่อสองรถพ่อพอดีสุดเลย บ่พ่อกู บ่พ่อกูจะสเปอร์ มาพอได้ยัง มันโดน